ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตติดขัดเหมือนสิ่งดีๆยังมาไม่ถึง ลองฟัง7คำพูดทรงพลังนี้ที่จะช่วยเปลี่ยนพลังงานของคุณ และดึงดูดทุกสิ่งดีๆให้เข้ามา คำพูดที่ 1 ทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นเพื่อฉันไม่ใช่ต่อต้านฉัน บางครั้งเรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบต่อต้านเรา แต่จริงๆแล้วทุกอย่างกำลังจัดเรียงเพื่อเรา แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากจักรวาลก็กำลังผลักเราไปยังเส้นทางที่ใช่ พูดคำนี้ทุกวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นแสงในความมืด คำพูดที่ 2 ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆทุกอย่างในชีวิตนี้ คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอไหม คำพูดนี้คือการปลดล็อกความเชื่อเก่าๆที่ฉุดคุณไว้ เมื่อคุณบอกตัวเองว่าคุณคู่ควรกับความรักความมั่งคั่งและความสุข ชีวิตก็จะเริ่มตอบสนองด้วยความมหัศจรรย์ พูดตามเบาๆ ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆทุกอย่างในชีวิตนี้ คำพูดที่ 3 ฉันปล่อยวางอดีตและเลือกพลังใหม่ในวันนี้ อดีตไม่ใช่ตัวกำหนดอนาคตเวลานี้ต่างหากที่มีพลัง เมื่อคุณพูดว่าฉันปล่อยวาง คุณไม่ได้หนีแต่คุณเลือกที่จะไม่ให้พลังงานเก่าๆควบคุมชีวิตอีกต่อไป ลองพูดช้าๆ ฉันปล่อยวางอดีตและเลือกพลังใหม่ในวันนี้ คำพูดที่ 4 ฉันเชื่อมั่นว่าจักรวาลกำลังจัดสิ่งดีที่สุดให้ฉัน แม้ตอนนี้ยังไม่มีคำตอบ แต่คำพูดนี้จะเปลี่ยนคุณจากความกลัวเป็นความไว้วางใจ เมื่อคุณเริ่มเชื่อว่าเบื้องหลังความเงียบคือการจัดวางที่ยิ่งใหญ่ ความมั่นใจจะกลับมาอย่างช้าๆ คำพูดที่ 5 ทุกลมหายใจของฉันคือการเปิดรับพลังบวก ทุกครั้งที่เราหายใจเข้า เราสามารถเลือกที่จะรับพลังใหม่ พลังแห่งความรักความสว่างความมั่นคง จงใช้ลมหายใจเป็นพาหนะแห่งการเปลี่ยนแปลง หายใจเข้าฉันเปิดรับพลังบวก หายใจออกฉันปล่อยความกลัวออกไป คำพูดที่ 6 ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ ถ้าคุณเปลี่ยนพลังในใจ โลกภายนอกจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมา คุณไม่ต้องวิ่งไล่หาแต่คุณสามารถ ดึงดูด เหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดโอกาสเงินความรักเข้ามาอย่างเงียบๆ ย้ำชัดๆ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ คำพูดที่ 7 ฉันรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ภาพเงาดำสีที่แสดงว่ากำลังพูดคุย คำพูดสุดท้ายนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด ถ้าคุณสามารถรักตัวเองในวันที่ยังไม่สมบูรณ์ คุณก็พร้อมที่จะรับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต เพราะความรักที่แท้จริงเริ่มจากภายใน ลองพูดพร้อมกัน ฉันรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข คุณสามารถฟัง7คำพูดนี้ซ้ำได้ทุกวัน พูดซ้ำ เชื่อซ้ำ พลังของคำจะเปลี่ยนชีวิตคุณ เพราะคำพูดคือเวทมนต์ที่คุณสร้างเองได้